สวัสดีครับอีฟุบอลนะครวันนี้มาเสนอลังซปเปอร์ซับนะครับมาดูกันมาังซปเปอร์ซับของจนงครงหลงนคัมาดูกนับไครับลกันคกครับอาสแทบไม่มีครับครื่งแราจะเปลี่ยนซปเปอร์ซับลงมาครับใครเดากันว่าจะตึงใช่ไหมมาตัวแรกอินเฮตามาครับเรียลมาแล้วก็ลูฟิโก น <si> ี่นะครับซูเปอร์ซับของผมสามตัวน uh ี uh ่แ like ค่สามตัวนะครับเนี่ยดูนะครับเกมจะเปลี่ยนขนาดไปครับแขวงวันแรกแล้วครับมาเจ้าสิโลเปิดมาตรงนี้เลี้ยงมงโอ้โหนี่สูตรนี่เท่าแล้วครับโคตรปิดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเลี้ยงซูเปอร์ซับลงมาแล้ว ถึงจังหวะนี้ครับคันสโลว์ตะวันไล่มาที่อินเนียต้าแต่แปะมาที่เลเลอเนลเยอทำเนลเลอกรชากมันไว้โอ้โหเลเลอที่มาเร็วมากเนลเยวแซงหมดแล้วคอร์สเข้ามาโอ้ลิฟโก้โอ้โหหนุนเข้าไปเต็มห่วงครับสองประตูตอนหนึ่งครับพลังซุปเปอร์ซับคอมโบกันแล้วจังหวะนี้มาดูลูดิสลาครับเหนือมาสี่เปิดเข้ามาเตอเอลคุนดีคุนเดิมมาไปเซ่อ ส 1, แม่จริงๆครับมาขึ้นหลังหนังกคตาม้นจริงๆสุดๆเลนะดไหลมาเดวานากิโอโหไหลมัลูนดาเป้ยอมครับลูนียอมคมจริงแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วซูเปอร์ซับของเราตึงจะจับพารมาแซงไม่สานตัวต่อสองครับม่รอใช้แล้วนะครับทีนีกลังซูเปอร์ซับรอขึ้นหลังเลยครับ